สวัสดีครับมาดูไม้ป่าแล้วก็ยางพาราตรงนี้นะครับ เพิ่ง ได้รับน้ำฝนครั้งแรก ของปีนี้ เริ่มเขียวขึ้นมานะครับ ไม้ป่าที่แทรกอยู่ ระหว่างต้นยางพารา ถือโอกาสที่ ต้นยางพารา ไม่เจริญเติบโตเท่าไหร่ ใบยังไม่ได้ปกคลุม ไม้ป่าพร้อมที่จะ พุ่ง ทะยานขึ้นไปอยู่เบื้องบน ของ ต้นยางพารา พื้นที่ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ครับเพราะว่าเป็นที่ลาดเอียง ตรงนี้ ต้องอาศัยการบำรุง คิดว่าต้องใส่ปุ๋ยคอกเยอะๆ เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับไม้ป่าแล้วก็ยางพาราตรงนี้ครับ